สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มีวันที่ยี่สิบหกค่ะคุณผู้ชม ใกล้สิมื้อรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าลาวพัฒนามาก่อนค่ะคุณผู้ชม ก็จะลงแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ อุ้ยลมแห้งค่ะคุณผู้ชม ยิ่งเวลาค่ำลงไปนะคะ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าสี่โมงค่ะคุณผู้ชม บ่ายสามกว่าค่ะ แต่ว่าบรรยากาศนี่ก็ยังตอนค่ำโอ้ยหันหน้าไปทางลมเว้าบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมใจจะขาด อ่า แนวทางลาวพัฒนาค่ะของเซียนอ้ายที่ผ่านมาเข้าหกสองเต็มๆค่ะคุณผู้ชมแล้วค่ะ ชุดวินเพิ่นเข้าค่ะ หนึ่งหกสองตรงๆค่ะคุณผู้ชม โอ้ย อ่า ชุดวินค่ะคุณผู้ชมตัวเลขติดนั่นนะคะของเซียนเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมตัวเลขติดนะ มันจะมีเก้าสี่หนึ่งหกแล้วก็สองห้าค่ะคุณผู้ชม ก็เลยเข้าสองหกแล้วก็หนึ่งสองหกหนึ่งหกสองไหมคะ ให้สังเกตค่ะคุณผู้ชมฝากเป็นแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ให้งมงายนะคะคุณผู้ชม อ่า เป็นเพียงแนวทางค่ะ ก็แนะนำให้คุณผู้ชมในเบิงเนาะค่ะ จะได้เห็นแนวทางที่ม่วนๆตัววินชุดวินเขาสามตัวสามตัวตรงๆมันม่วนได้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเขาจับใส่เอาเองถูกแห้งม่วนแห้งค่ะการเขาจับเดาไปจังซี่นะเขาเดาถูกแห้งม่วนค่ะ คุณผู้ชมภูมิใจว่าซั่นเถาะไป ค่ะคุณผู้ชมแนวทางค่ะ มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆค่ะ แนวทางที่ได้มาตัวเสียง ลมแห้งค่ะ แว่นใส่บ่ได้ค่ะเก็บบรรยากาศค่ะคุณผู้ชม ตรงที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้นะ อ่า จะเห็นพระพุทธรูปค่ะ พระพุทธรูปเศียรพระพุทธรูปอยู่ ซึ่งเป็นวัดอีกวัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเรามองไกลๆค่ะ จะเห็น จะเห็นเหมือนเพิ่นนั่งอยู่บนภูเขาเลย เหมือนนั่งอยู่บนเหนือน้ำไหมค่ะคุณผู้ชม ถ้าเข้ามาจากทางหนองบัวลำภูค่ะ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ใกล้ อ่า พออยู่ใกล้แล้วทีนี้ภูเขาก็บังค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะขยับกล้องให้อีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ เห็นมองเห็นไหมคะคุณผู้ชม ถ้าซูมเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นเศียรพระพุทธรูปค่ะ ไปทางน้ำนำค่ะคุณผู้ชม ดูไปทางน้ำด้วย เก็บบรรยากาศ ตอนนี้ย้อนแสงค่ะ ย้อนแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ยังบ่ตกอะค่ะคุณผู้ชม สาดแสงคักเลย แต่ก็มองเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ลมเย็นคักค่ะคุณผู้ชม ถ้าแม่น คือน้ำกว้างๆเนาะ บรรยากาศดีๆค่ะคุณผู้ชม เฮ็ดให้มีความสุข เฮ็ดให้สบายใจค่ะ มีอะไรเหมือนได้ปล่อยวาง ไปกับน้ำไหมคะคุณผู้ชม เหมือนได้ปล่อยวาง เหมือนได้ อ่า บ่รู้ไหมคะคุณผู้ชม มันกว้าง มันไม่มีอะไรกดดันเราไหมคะ บ่มีหยังที่แบบว่าบังหูตังบังตาไหมคะคุณผู้ชมเนาะ คิดคือจินตนาบ่ค่ะ อ่า ในเมื่อไม่มีอะไรบังแล้วมันรู้สึกสบายใจไหมคะคุณผู้ชม ตอนนี้ย้อนย้อนแสงพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตก แต่ว่ามันยังไม่ตกหรอกค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เพิ่งบ่ายสามโมงกว่าจะสี่โมงเนาะค่ะ บรรยากาศดีไหมคะคุณผู้ชม ถ้าเรามีเรื่องอะไรทุกข์ใจบ่สบายใจนะคะ ได้มาดูหมองสีไหมคะคุณผู้ชม บรร อ่า เอิ้นว่าบรรเทาทุกข์ได้ค่ะ บรรเทาอาการเครียดได้ค่ะคุณผู้ชม คลายเครียดได้ค่ะ เป็นของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม สิเบิ่งแนวทางกันแล้วก็จินตนาก็จะลงต่อเป็นของเซียนอ้ายแล้วก็จะเป็นของ อ่า ปู่โคราชบ่หือ แล้วก็เป็นของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชบ่ปังค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดทั้งตัววิ่งแล้วก็ตัวจับคู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่างวดวันพุธนี้บ่แน่ค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะของอาทิตย์ที่แล้วเนาะ จันทร์พุธศุกร์มีให้ลุ้นกันเป็นประจำทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แต่ว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมแนวทางทั้งหมดเนี่ยค่ะ พิจารณาไปด้วยกันค่ะ ว่าแนวทางไม่มีใครค่ะ อ่า รู้ได้ค่ะว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะคุณผู้ชม จะขับรถฮอดบ้านมันจังต้องลงข้างทางแน่ๆเลย เก็บบรรยากาศก่อนนะคะเนาะ มันสบายใจค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ไหนสบายใจแล้วทำให้เรามีความสุขค่ะ ฝั่งนี้บ่ปานใดนะคะ จะย่างไปก็บ่ฮอดค่ะคุณผู้ชม จะเดินไปก็กลัวไปไม่ถึง ตรงนี้สวยที่สุดเลยค่ะเนี่ย สวยที่สุดเลย ก็มีคนเริ่มมาค่ะคุณผู้ชม คนก็มาแวะเบิ่งเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมของเซียนอ้าย ดูแนวทางเซียนอ้ายเสร็จแล้วก็ต่อด้วยปู่โคราชกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาเซียนอ้ายค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันพุธค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาวันพุธค่ะ เซียนอ้ายให้วิ่งค่ะ แปด กับ ห้า บนล่างค่ะคุณผู้ชม แปด กับ ห้า ไปได้ทั้งบนและล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นชุดวิน เก้า สาม สี่ ศูนย์ เป็นตัวจับคู่นะคะ จับใส่กับ แปด และ ห้า ค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ มี แปด ห้า เก้า สาม สี่ ศูนย์ ค่ะ ห้า เป็นหลัก แปด เป็นหลักค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จับวินกันเอาค่ะคุณผู้ชม จับคู่ใส่กับมี แปด เก้า แปด สาม แปด สี่ แล้วก็ แปด ศูนย์ ค่ะ ห้า เก้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ค่ะ แล้วก็เพิ่นเน้นให้ทุกตัวค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมด แปด คู่ด้วยกันค่ะ แปด คู่ถ้ามาร่วมกันกับตัวกันค่ะคุณผู้ชมมี สี่ เก้า สาม เก้า เป็นตัวกันนะคะ ตัวกันด้วยก็เป็น สิบ คู่ค่ะ ไปกับบนล่างเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม อ่า ค่อยๆไปค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาปังอยู่ แต่งวดนี้เฮาบ่เชื่อใจบ่แน่ใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งไปเอาค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่ดวงแต่สิ้นวาสนาเฮานำเนาะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นเดียวเห็นเพิ่นมักเพิ่นก็ปังโลด จินตนาก็ขอให้เป็นเช่นนั้นทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันพุธนี้ค่ะ คุณผู้ชมขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเข้า หกสอง ตรงๆนะคะ แล้วก็โตจับชุดวินค่ะ คุณผู้ชม ห้า กับ สอง เนี่ยเพิ่นวินใส่ สอง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ หก เอ่อ หนึ่ง หก สอง ค่ะ คุณผู้ชม วินกันเองค่ะ คุณผู้ชมจับวินกันอยู่ในนี้คือกันค่ะ ถ้ามีตัววินนะคะ คุณผู้ชมให้สังเกตค่ะ อันนี้แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้บ่หลงทางเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์กำลังใจกับจินตนา Channel นะคะ ขอให้หมานให้ปังค่ะ จินตนาค่ะบ่มีคำไหนที่มากไปคำกว่ากว่าคำว่าขอบคุณนะคะ จินตนาเมื่อยค่ะ คุณผู้ชมขับรถเบิดมือตั้งแต่เช้าตื่นแต่ดึกนะคะ เราก็มาลงแนวทางก็เลยลาลามีเมื่อยจักหน่อยหนึ่งขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ถ้าบ่ถูกใจค่ะ แต่ถ้าถูกใจก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ